ขอต้อนรับน้องกอล์ฟวิทยวัฒน์นะครับ สู่ Channel Chu Mancity ครับ สวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
โอ้ย นะฮะ
<laughs>
นี่อยู่แบบมุมไฮไลท์เลยนะ
อ่าใช่ครับให้ทุกคนเห็นด้านหน้าเลย <chuckles>
ครับ อ่ะ พาเดินชิวๆได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเรา walk and talk ไปเรื่อยๆ
ได้เลย
เออนี่นี่นี่คือสิ่ง
โอเคครับ
นี่คือสิ่งที่พี่โม้แฟนเพจเอาไว้นะว่าเน็ตเร็วมากนะครับ
<chuckles>
Wi-Fi ที่สโมสรเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เน็ตเร็วมาก
กอล์ฟเนี่ยเป็นคนที่คุยกับผมแรมปีนะครับ
<chuckles>
ในการวางแผนไปเอติฮัดนะฮะ
ครับ
อืม แรมปีเลยนะครับ แล้วก็เอาจริงๆ พี่ภูมิใจแทนนะ ที่เจอคนแบบกอล์ฟนะครับ
<chuckles>
คือมุ่งมั่นมาก
<chuckles>
มุ่งมั่นแล้วก็แบบเก็บเงินนะครับ ทำนู่นทำนี่ตามแผนแล้วก็ได้บินไปจริงๆนะครับ ก๊อฟเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับ ในแบบ budget trip ครั้งนี้
ตอนนี้ยังไม่เกินแปดหมื่นครับพี่ยุ
โอ้โหเหรอเฮ้ย
ครับ
โหดมากว่ะอืม
ยังไม่เกินแปดหมื่น <chuckles>
นี่ฟังไว้นะฮะ
save สุดๆ <chuckles>
save มากๆนะครับ น้องกอล์ฟ จริงนะ คือ คือมีคนถามพี่เยอะนะครับ ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแบบ เออ เราต้อง plan เท่าไหร่ นี่ฟังจาก
ครับ
จากคนไปจริงนะครับ
อันนี้คือคือถ้าเราไม่ลงไปลอนดอนด้วยอาจจะถูกกว่านี้ครับพี่ชูอันนี้ผมลงไปสามวันผมลงไปดูที่เราไปเยือนอาร์เซนอลสามวัน
เออใช่ๆอืม เป็นไง เบื่อยังแมนเชสเตอร์
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มไม่มีที่ไปแล้ว <chuckles>
<chuckles> ใช่ไหมเพราะว่า เออ จริงๆ จริงๆมันทรงๆเชียงใหม่อะ อะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่าอ่าครับ
อืม ใช่ ถ้าเราอยู่ ถ้าเราอยู่พักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเราไปครบแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม นี่ อันนี้เป็นฝั่งที่ฝั่งใต้ใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งใต้ครับ
ฝั่งใต้ ฝั่ง South Stand นะครับ
South Stand
อืม หนาวไหมก๊อฟ
อืมเย็นเย็นครับพี่ชูวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่ไม่หนาวเท่าวันนั้นวันดาร์บี้ดาร์บี้ทั้งหนาวทั้งฝนเลยครับ
เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ <chuckles>
เออพี่ชู เออยัง
ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ <chuckles>
เออ แต่จริงๆ ครั้งล่าสุดพี่ไปแปะสองป้อม
เข้า อยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าพี่ เพราะว่าพี่จำได้ว่ามันยก คือ คือตอนปิดฤดูกาลเขายกไปเก็บอ่ะ
อ๋อครับ
อืม อ่า โอเค โอเค แล้วตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้กำลังจะไปรูปปั้นอาเกโรใช่ไหม
ครับอาเกโลอยู่ตรงนี้กำลังไปอาเกโล
ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เข้าทีมเยือน
เริ่มเข้าไป
พี่จำไม่ผิด
อ๋อครับ
ใช่ พี่จะบอกว่า คือถ้า ถ้าก๊อปมาตอนที่ไม่ได้มีการก่อสร้างสนามอ่ะ มันเดินวนจากโคลินเบลมาฝั่งเนี้ยแป๊บเดียวเอง แต่ตอนเนี้ยมันเดินอ้อม
อ๋อ
<chuckles>
ใช่ครับไกลมาก
อืม อืม
อ่าถึงแล้วครับ
ใช่
ฮีโร่ของเรา
อ่า นี่รูปปั้นอาเกโรนะครับ
ถอดเสื้อสะบัดน่าจะนัดควีนส์ปาร์คนะครับพี่จุ
ใช่ ควีนพาร์ค ใช่ครับ อืม
นี้เราจะไป กัปตัน
ขออนุญาตแจ้งนะครับ น้องกอล์ฟเนี่ยโชคดีมากนะ คือวันนี้เป็นแมตช์พิเศษนะครับ แล้วดันเป็นสมาชิกของ โอ เอส ซี นะครับ Official Supporter Bangkok นะครับ แล้วเขารับรู้นะครับว่ากอล์ฟเนี่ยไปเยือนแล้วเป็น
ครับ
โอ เอส ซี Bangkok คนเดียววันนี้นะครับ เขาก็เลยให้สิทธิพิเศษนะฮะ ไปรับโล่ โอ เอส ซี Bangkok แทนพวกเรานะครับ
<chuckles>
แล้วก็เหมือนเราจะได้ไปยืนบน blue carpet ด้วยใช่ป่ะ
อ๋อเห็นว่าอย่างนั้นครับ
เออ ลองเดี๋ยวเลย เดี๋ยวไปถามเขาดูนะฮะ ถ้าไปยืนบน blue carpet เนี่ย จะได้เจอนักเตะด้วยนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเออ
อ๋อที่ที่เขาเดินผ่านนั่นเหรอพี่ชู
ใช่ ใช่ ในห้องนั้นเลย
นี่เราไปไปต่อเลยไหมพี่ชูดาบิซินบา
อ่า ครับผม
ดาบิซินบาครับ
<chuckles> มีคนถามว่าเสื้อส้มทีมอะไรครับ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
ทีม Security เลยครับ อืม
เยอะมากครับกำลังเติมพลังกันอยู่ครับ
เออ อ่ะ ก๊อฟลองอธิบายคร่าวๆหน่อยครับ สมมุติคนคนหนึ่งอยากจะสานฝันตัวเองเนี่ยนะครับ มันเริ่มจากอะไรก่อน อย่างตอนนั้นที่เราแพลนกับพี่
เริ่มที่ใจก่อนเลยครับพี่ชูอยากมามาก
<chuckles> อืม
<chuckles> ครับนี้แล้วก็
แต่แต่ แต่อ่า
ครับ
อ่ะ ก๊อฟว่าไป ก๊อฟว่าไป
ครับก็ก็ตั้งแต่เริ่มทำงานก็มีมีกำลังตัวเองก็วางแผนมาเรื่อยๆครับ
ครับ
วางแผนเก็บแต่ละเดือนแต่ละเดือนมาเขาเรียกว่า list สิ่งที่จะต้องทำที่จะต้องมาเนี่ยมันเราต้องทำอะไรบ้างแบบงบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเรา list ไว้ก่อนในนี้เราก็มาหารมาหารแบบว่าเดือนหนึ่งหรือหรือปีหนึ่งว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราเก็บประมาณกี่บาทต่อเดือนอะไรเงี้ยครับ
ตอน ตอนที่ก๊อฟทำแผนออกมาให้ผมดูนะ โอ้โห ละเอียดมากนะครับ แบบ โอ้โห ทำ
<chuckles>
จะไปทำอะไรที่ไหนนะครับ ละเอียดมากนะ ละเอียดยิบย่อยเลยตามคำแนะนำที่เคยบอกไปนะครับ แล้วตอนนั้นก๊อฟทำอะไรก่อนนะ ไปทำวีซ่าก่อนหรือว่าซื้อตั๋วก่อน
ครับอ่าทำทำวีซ่าก่อนครับพี่ชู
อย่างก๊อฟ ก๊อฟค่อยๆซื้อทีละอย่างวะ แบบก๊อฟซื้อเดือนละอย่างวะ
ประมาณไม่ไม่ถึงกับเดือนละอย่างครับก็ซื้อไล่ไล่เลี่ยกันครับพี่ชูคือตั้งแต่วีซ่า confirm ก็ผมก็ไล่ซื้อเลยไล่ซื้อไล่จองที่พักอะไรอย่างนี้
อืม รวมระยะเวลาเบ็ดเสร็จเตรียมปีถึงปีป่ะ หนึ่งปีประมาณปี
ตั้งแต่เริ่ม ครับคุยกับพี่ชูแรกๆครับ
นี่คือแปด แปดหมื่น ตอนนี้คือยังไม่ถึงแปดหมื่นเนาะ
ยังครับพี่ชูประมาณเจ็ดเจ็ดกลางๆแต่ผมแต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้ซื้อของเอ่อของพวกเสื้อพวกอะไรนะครับซื้อแบบของ
เวอร์นะ
gift shop เล็กๆน้อย
อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ใช่ครับ เพราะว่า โอ้โห ช็อป Chumancity เนี่ยนะ ถ้าเกิดจะไปถล่มนะ คุณต้องเตรียมไปอ่ะ หมื่นหนึ่งแป๊บเดียวหมดอ่ะ
ๆ <chuckles> ใช่ครับ
ถ้าค้างก็เดินกลับมา <chuckles> อันนี้พอแล้วพอแล้ว
นี่ครับ
อ่า
ครับ
City Store อยู่ตรงนี้นะครับ บอกแฟนๆว่ามันย้ายมานะ
ใช่
จริงๆอะอยู่ตรง tram เมื่อก่อนอยู่ตรง
อ๋อครับ
tram เลยก็ก็คือเดินขึ้นมาแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ใช่ แต่ตอนนี้มันปิดนะครับ
ครับ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวตอนที่ไอ้โปรเจกต์สนามเสร็จอะเขาจะย้ายไปอีกหรือเปล่า แต่พี่เดาว่าย้ายอีก เพราะว่าตอนเนี้ย shop ที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยมันดูแบบเหมือนเป็น pop-up shop อะ แบบว่า move ได้อะไรเงี้ย
ครับเหมือน
อืม
เหมือนทำแบบว่าสำรองไว้เฉยๆอ่ะพี่ชูไม่ไม่น่าจะตั้งถาวร
ใช่ๆชั่วคราวชั่วคราวเออชั่วคราว
ครับ
แต่ที่นี่ก็สวย เออทำทำทำสวยกว่า shop เดิมอีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ก๊อฟเดินไปที่โคลินเบล แล้วก็เดี๋ยวเราส่งกันตรงนั้นก็ได้นะฮะก๊อฟจะได้ไปชิวๆอ่ารูปปั้นสามทหารเสือของซิตี้
ของเราก็คล้ายๆทรินิตี้ของยูไนเต็ดเลยใช่ไหมพี่ชู
จำชื่อ ใช่ อันนี้ก็มีมีโคลินเบล
ฟรานซิสลี
อืม
ไมค์ซัมเมอร์บี
ฟรานซิสลีพี่ก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูกอล์ฟเป็นตัวอย่าง เพราะจริงๆพี่เป็นคนพูดบ่อยว่าไปดูอังกฤษ ไปดูบอลที่อังกฤษมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะจริงไหมในความเห็นของกอล์ฟ
ใช่ครับคือภาษาผมเนี่ยเรียกได้ว่าประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ยุ
อืม <laughs> แต่ก็รอดใช่ไหม
ถามอย่างเดียวครับถามอย่างเดียวแล้วก็ใช้โทรศัพท์ translate พิมพ์ให้เขาอ่านประมาณนี้ครับพี่ชู
อืม อืมผมชื่นชมน้องมากนะ คือตั้งแต่ผมไปอังกฤษครั้งแรกเนี่ย แล้วน้องมันเห็นผมไป มันก็ทักมาคุยกับผมเรื่อยๆเลยนะครับ พี่ไปต้องเก็บยังไงบ้างอะไรบ้างนะฮะ เมื่อกี้น้องก็บอกไปแล้วนะว่า แปดหมื่น นะครับ อืม